สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับ กับงาน test drive จาก Toyo Tires ครับ วันนี้เราจะมา test drive ด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นครับ จะเป็น Toyo Proxes Sport 2 ครับ แล้วก็ Toyo Open Country AT3 ครับ เป็น White Letter ครับ ซึ่งเป็นยางเปิดตัวใหม่จากทาง Toyo Tires ครับสองรุ่นนี้เดี๋ยวเราจะไป test จริงบนสนามจริงครับ แล้วก็จะ test ทั้งความเร็วครับ ถนนเปียก ถนนแห้งครับ แน่นอนครับ Sirianan การยางเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Toyo Tires ครับ เราจะ test จริงก่อนนำมาจำหน่ายครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศในงานกันครับ ครับ เดี๋ยวเราไป test จริงกับรถคันนี้กันครับ เดี๋ยวเราไป test ตัว Toyo Proxes Sport 2 ครับ
ครับ ครับ ยกครับ เบรกครับ
ครับ หลังจากที่ได้ไป test ยาง Toyo Proxes Sport 2 ครับ บอกเลยว่าเอาอยู่ครับ นุ่มเงียบครับ ยางสปอร์ตนุ่มได้ขนาดนี้ครับ ถือว่าผ่านครับ ครับ หลังจากที่เราได้ไป test drive ของ Proxes Sport 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป test drive ตัว AT3 ครับ ตัวนี้จะเป็น White Letter ครับ ตัวหนังสือสีขาวครับ อัปเกรดจากรุ่นเดิมครับ บอกเลยว่าสวยมากครับ เดี๋ยวเราไป test ให้ชมกันครับผม ไปครับ ครับหลังจากที่ได้ไป test ตัว AT3 ครับ บอกได้เลยว่าพื้นถนนหินหรือถนนลูกรังครับทั้งเล็กทั้งใหญ่ครับไม่มีลื่นครับแล้วก็เมื่อกี้ได้ไปลุยเนินมาถนนลาดเอียงมาครับบอกเลยว่าผ่านครับถนนดำก็นุ่มเงียบครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศ test ยางสนุกๆจาก Toyo Tires ครับ บอกเลยว่าผ่านทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น Proxes Sport 2 ครับตัวนี้ดีไซน์โฉบเฉี่ยวครับเป็นยางสปอร์ตที่นุ่มเงียบครับอันนี้ test มาแล้วครับ feeling ดีครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัว Toyo ครับ Open Country AT3 ครับเป็น White Letter ครับตัวหนังสือสีขาวครับ ตัวนี้บอกเลยว่าดุดันแล้วสวยด้วยครับ ตัวดอกของ AT3 เนี่ยสามารถวิ่งบนถนนดำได้ครับแล้วก็สามารถลุยได้ครับ ทั้ง2รุ่นนี้ครับสามารถ สอบถามเข้ามาได้ครับมีจัดจำหน่ายที่ SIRIANAN GROUP ทุกสาขาครับ